มดตะนอย ถ้ามดตะนอย อคตินะคะมดตะนอยก็ไปเล่นที่อื่นได้นะ ถ้าแม่คิดว่าปู่พญานาคเห็นแล้วสะเทือนใจแม่ก็เอารถเอาบ้านเอาที่ทิ้งไปมันก็มาจากเงินบริจาคน้องชมพู่ไม่ใช่หรือไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะมันเป็นเงินขายผ้าของแม่ค่ะมดตะนอยมาตรวจบัญชีแม่ได้เลยนะแม่พร้อมที่จะเปิดสมุดบัญชีให้ดูว่าแม่ขายอะไรได้บ้างขายให้ใครใครโอนตังมาให้แม่บ้างนะ อันนี้คือการอธิบายนะคะแต่ว่าจะเข้าหูหรือไม่เข้าหูหรือว่าจะถูกใจไม่ถูกใจ ตอบได้แค่นี้ค่ะ นะ จะเอาไปทิ้งทำไมล่ะคะ นะ อย่าพานสิเอาจริงนะอย่าพานนะคะ สร้างถูกที่ คุณจะไม่ต้องเสียหายหรอก ถูกไหม จะมาพานแม่ทำไมล่ะคะ ถ้าแม่สั่งให้ทุบถ้าแม่สั่งให้ย้าย แม่จะมีอำนาจสั่งไหมถามก่อนแม่มีอำนาจไหม ฮะ ใครต่างหาก ที่มีอำนาจสั่งให้พวกคุณย้าย ฮะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้แม่บอกไม่ต้องย้าย ไม่ต้องย้ายไป ได้ไหม พี่เจ้าน้ำเพชรสวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ไม่ต้องย้ายนะอย่าย้ายนะอย่าย้ายไปเลยขอร้องอย่าย้ายได้ไหม บอกให้เขาเข้าใจค่ะเห็นว่าสะเทือนใจถูกสะเทือนใจอะถูกค่ะถูกสะเทือนใจจริงถูกนะแต่อย่าพาน รถที่ซื้อมาซื้อด้วยเงินที่เราหามาด้วยตัวเองค่ะ เงินที่เราขายผ้าขายผ่อนให้ FC นี่แหละ ยอมรับว่า FC ซื้อ เงินที่ได้มาดาวรถ นะเราได้มาจากการขายผ้าขายของ อย่าพานสิคะคนละเรื่องกันแยกแยกนะแยกเป็นเรื่องๆ แยกเป็นเรื่องๆนะอันนี้คืออธิบายอันนี้คือคุยด้วยนะคะ อธิบายตอนนี้คืออธิบายแล้วก็คุยด้วย คุยด้วยดีๆนี่แหละค่ะ นะ พญานาคเห็นแล้วสะเทือนใจจริงๆนะเห็นแล้วสะเทือนใจนี่เป็นคือเรื่องจริง แต่คนที่สั่งให้พวกคุณ ย้ายพญานาคไม่ใช่แม่สา แม้ว่าตอนนี้แม่สาจะขอร้องว่าอย่าย้ายเลยนะฉันเสียดายมากฉันขอโทษที่ฉันรู้สึกว่าเจ้าปูนปั้นทรงยาวเนี้ย มันทำให้ฉันรู้สึกสะเทือนใจฉันขอโทษไม่ต้องย้ายคุณกล้าเหรอ คุณยังจะย้ายอีกไหม เอาจริง ถ้าตอนนี้สาวิตรีขอร้องว่าอย่าย้ายเลยนะ คุณจะย้ายหรือไม่ย้ายฮะ อย่าพานสิค่ะ ถูกไหมคะทุกคน แม่ไม่ได้มีอำนาจไปสั่งให้ใครย้ายหรือไม่ย้ายได้หรอก พวกคุณรู้ดีว่าที่ย้ายอ่ะเพราะอะไร อย่าพานนะรู้ไหม มันไม่น่ารัก นะ แล้วถ้าสงสัยเรื่อง รถที่แม่มีขับ นะ แพะที่แม่ซื้อบ้านที่มีน่ะ มาได้มาตรวจสอบบัญชีได้เลย นะ ใครโอนตังใครโอนตังใครโอนตังนะ มีเลขที่บัญชี ใครโอนมาใครโอนมาโอนมาเพื่ออะไรโอนมากี่บาท890 990 850อะไรเนี่ยมีหมดค่ะมีหมดเดือนนึงกี่คนโอนโอนมาค่าอะไร นะตรวจสอบได้หมด แต่แม่ชอบไปว่ากันแนะกันแหนว่าปูนยาวบ้างแล้วมันสั้นเหรอ ฮะ คนบาปที่เท่านั้นที่จะพูดคำนี้ออกมาก็แล้วแต่ค่ะก็แล้วแต่นะ แล้วแต่นะถ้าคำพูดฉันจะทำให้คุณสะเทือนใจจนนอนไม่หลับนะคะ มันคือปูนปั้นทรงยาว นี่คือสิ่งที่ฉันจะเรียก นะ คำชะโนดแม่กราบค่ะแม่เคยไปแล้วแม่ก็ไปขอด้วยนะไปขอพรศรัทธาเป็นที่ที่ค่ะ เอาจริงนะพี่ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วไม่อยากแตะไม่อยากอะไรเลยไม่อยากยุ่งเลยนะ ศรัทธาเป็นที่ที่ นะสวัสดีพี่นงเยาว์ค่ะ ยอมรับว่าไปขอพรที่คำชะโนดมา ก่อนจับคนร้ายค่ะ ไปขอพรที่นั่นไปบนบานไว้อันนี้คือยอมรับค่ะ ไปบนบานไว้ว่า ขอให้ตำรวจจับคนร้ายได้ในเร็ววัน นะ ได้จริง แก้บนแล้วด้วยขอบอกนะ ศรัทธาเป็นที่ที่ทุกที่ต้องมีตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ต้องมีตำนาน อาเมบอกแม่สาขึ้นแล้วอย่ามาหยอกนะ เลือกด้วย นะ การที่เราจะ สร้างความเชื่อให้ตัวเองอ่ะ อย่าเชื่อแบบเหลวไหลเลือกด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอะไรที่มันเป็นทรงยาวๆแบบเนี้ย แล้วคุณจะไปแบบ ไปรำไป ยกยอปอปั้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยงั้นสายไฟก็เหมือนกันสิใช่ไหม คุณไม่ใช่แค่ปูนปั้นทรงยาวนะเห็นแล้วว่าพวกคุณ ชักชวนให้ผู้คนมา กราบไหว้สักการะบูชาไม่ใช่แค่ปูนปั้นแม้แต่งูเขียวตัวเล็กๆที่มันเลื้อยพัน พวกคุณก็ไป ประโคมข่าวกันหมดเลย นะ สวัสดีพี่บันนี่เฮลค่ะ นะ มันไม่ใช่แค่เจ้าปูนปั้นนั้น แต่พวกคุณน่ะ ยังไปชี้นำให้ผู้คนมากราบไหว้แม้แต่เจ้างูเขียวที่มันพันรอบต้นเสาอะไรนั้นน่ะ คือจะเกินไปไหมคะ นะ ไม่แปลกที่พวกคุณจะเชื่ออย่างนั้น แล้วคุณน่ะ จะไม่มีความเป็นกลางให้ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันคิดบ้างเหรอ ศักดิ์สิทธิ์ก็มี พี่บันนี่หวัดดีรอบห้องจ้า ใช่ค่ะพี่บ้านไร่พอเพียงงมงายคืองมงาย พญานาคที่ควรกราบไหว้นับถือบูชามีค่ะมันขึ้นอยู่กับตำนานขึ้นอยู่กับความเชื่อที่เราคิดว่าอันนี้ศักดิ์สิทธิ์ นะ อย่างที่คำชะโนดอ่ะ เขาต้องมีที่มาที่ไปว่า เป็นมายังไงทำไมผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะบูชาต้องมีที่มาที่ไปที่แบบน่าเคารพบูชา อันนี้คือความคิดของสาวิตรีนะคะต้องขออภัยถ้าจะไม่ถูกใจคนที่ เขาอคตินะต้องขออภัยถ้าจะไม่ถูกใจคนที่อคติกับสาวิตรีนะคะ ที่คำชะโนดแม่สาก็ไปกราบไหว้ค่ะ ไปนะ ไปกราบไหว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มันต้องมีตำนานมีที่มา ที่น่าสักการะบูชา ไปเหมือนกัน ไม่ได้ไปลบหลู่ดูหมิ่นว่า พญานาคทุกที่สาวิตรีต้องไปก้าวล่วงต้องไปลบหลู่ ไม่ใช่ นะ คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ อย่าเหมาอย่าพาน รับรองว่าถ้าคุณสร้างในที่ของตัวเองคุณจะไม่ต้องรื้อแบบนี้ นะ ทำให้ถูกก่อนอย่ามัวแต่ไปหาโทษคนอื่น มันดูไม่น่ารักนะ หวัดดีพี่ชวนพิษค่ะ คนเมืองแป้หวัดดีค่ะ ใช่ค่ะพี่อาจารีที่คำชะโนดมีตำนานมานะ ตำนานเขาน่านับถือน่ากราบ